จะพูดถึงความแม่นไม่เท่าไหร่ แต่หัวใจลุงนั้นมันเกินร้อย อีกไม่นานความฝันที่ฉันคอย รอสักหน่อยได้เงินแน่แค่รอดู โปรดเชียร์ลุงสักหน่อยจะได้ไหม ลุงนั้นสู้สุดใจโปรดรับรู้ รู้ว่าแพ้แต่ใจสู้ก็คิดดู หากว่าใครให้กู้ สู้สุดใจ เฮ้ มา จำนำแล้วจำนำหมด <laughs> จำนำหมด เงินก็หมดนะครับ เราก็ตังค์หมดทำไงอะถ้ามีใครให้กู้ลุงก็เล่นน่ะ ให้ดอกเออ ลุงหยกสู้โอ้โหเชี่ยแม่นขึ้นมาลุงหยกสู้ตลอดนะครับไม่มีคำว่าใจฝ่อ ต๋องสิทธิ์จอยมาลุงหยกยังไม่ฝ่อเลยแชร์ให้ถึงต๋องแชร์ให้ถึงเอฟ กลัวที่ไหน ถ้ากลัวลุงหยกเลิกไปแล้วเฮ้ยบีมาพอดีเฮ้ยมานี่มานี่สัมภาษณ์สัมภาษณ์ ไอ้บีมาพอดีเลยอันนี้ฝึกฝึกนะครับฝึกฝึกเด็กๆอันนี้มือภาคมือภาคประจำทีมอันนี้ประภาพร ไอ้บีมเมื่อคืนเป็นไงเมื่อคืนเมื่อคืนได้หรือเสีย
เกียร์
ได้เสียจริงๆพันกว่าเลยเหรอไอ้
ได้ไปพันกว่า
พี่น้อยกับไอ้ทางเบสนะ
เสียสิ
เสียเอ็งเอบีอ่ะ
เอ บี ครับ
เอบีเอาจริงๆเลยนะ
เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
เออ คือแบบ
ถ้าพี่น้อยเห็นคลิปนี้คอมเมนต์มาด้วยว่าเสียเท่าไหร่
เออเสียจริงอ่ะ
เสียจริงเมื่อคืนที่เขาเสีย
เลิกเลิกเลิกกี่ทุ่ม
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่ง
อืม
มึงเลิกตีหนึ่งเหรอ
ใช่แย่เลย
ไอ้เบสไอ้เบสอะ
เสีย
มันเล่นถึงตีหนึ่งไหม
ตีหนึ่งเหมือนกัน
ไม่มียอม
ไม่มียอม
เอ็งเอบี
เอ บี
เออ
แย่เลยก็คืนนี้
เนี่ย เวลามึงเล่นเนี่ยคนอื่นมึงได้ตลอดอะเวลาหุ้นกับพี่แล้วเสีย
วันนั้นวัดวัดก็พูดได้แต่ว่าวัดก่อนเนี่ย
เออไว้ก่อนได้นะเออเออโอเคโอเค
เออ ก็แบ่งกันอยู่อ่ะโอ
แบ่งกันอยู่นะ
้
โอเควันนี้พี่บีมาเฮ้ยแล้วมึงไปโทรเรียกเขามา
วันนี้เขาพักก่อน
อ๋อพักเพราะ
มาเล่นหลายวันเสีย
เพราะว่าเรา เอางี้ดีกว่าเอางี้ดีกว่ายิ้มแบบยิ้มแบบมีเลสไนเราจะไม่เยาะเย้ยเขามากเรายิ้มแบบยังไง แบบปานกลางอ่ะบีมยิ้ม <laughs> ยิ้มกิมกิมประภาพร